เอาว่า รอดแล้วเหรอ ไม่อะเราไม่รอดหรอก โบดู ลงรถ
นี่ค่ะ
ตามได้
ตู้กลาง
อยู่หน้าทีวีป่ะวะ
เอาฟังนะฟังนะฟังนะ
เดี๋ยวถ่าย
ฟังนะ
ใจเย็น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 
ก่อน ถ่ายก่อน
หาที่แอบก่อนซะ <laughs> ไม่ใช่กดมาทีแล้วมันฮันเลยนะ
เอานะ
เอา
ฟัง
โอเค
ทีเดียว
ไอ้มีคนไปยืนฝั่งนู้นคนหนึ่งอยู่อยู่ครัวคนหนึ่งอยู่รถคนหนึ่งใช่ไหม
อือ ๆ ๆ
อ่ะกระจายไปเดี๋ยวมันจะได้ฟังทั่วทั่ว สอง หนึ่งสองสาม เงียบ
ได้ยินอะสิ ข้างล่างหรือเปล่า?
ฟังอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างให้ เดี๋ยว
อีกรอบหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง
เสียงจับอยู่ข้างล่างนะ
หนึ่งสองสาม ข้างล่าง ชัดเจน
เสียง เสียงติ๊งอะ นี่ อันนี้
ไหน
ห้องครัว
เอาครัวใช่ไหม
โอเคพาราโบลิกอยู่ห้องครัว
เนี่ย เมื่อกี้มันโยนแก้วอยู่ ไปกินยาด้วย
ครับ
ภารกิจอ๋อ ทูบ สติ๊กเวท แล้วก็เทียนเหรอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงจับอะไรนะ
Are you here? What
นี่นี่โซนนี้เลยนั่นแหละโซนนั้นแหละ
Are you here? Talk to me. Show yourself.
ฟีด ฟีด ฟีด
โอเค โอ้โห เกลียดเหรอ
โอ้โฮ
เรื่องหมดนี้ไม่ใช่หรอกอยากรวย <laughs> โอเคเอาไม้ไป
เนี่ยพ่อ โอเค motion ตาตาตาเปล่า motion
ชุบชุบชุบ เขียนยัง
อะไรนะ
เป็นไอเลย
อะไรนะ ตอตอดแล้วตอตอดดีคนคนผ่านได้เปล่าวะ
ของเขา โบ
อะไร
โยนพร้อมกันสองอันเลย
โอนี้เหรอ โอนี้นี่
ตะกตอด
เนี่ย โยนพร้อมกันสองอัน
ต่อออก ต่อออกเลยเพราะว่ามันมีหลักฐานเดียว เซตเซตห้องจุกเลย
Do something.
ก็ไม่เขียน
นี่อะไรคืออืม
Show yourself. โอนี้มันโยน มันโยนของพร้อมกันไม่ได้อะ
อืมแต่มันโดนเยอะนะ โดนบ่อยนะ
เอา เอา อี เอส ออกป่ะ
ฐาน ลองฐานนี่ว่าแบบนี่นั่นแหละ บอกเลยเพราะมันมีแค่หลักฐานเดียว
อ๋อ
เออ
เอา motion ติดไว้เพราะว่า จะได้รู้มันแถวไหน อืมอืม ดิ้งนิ่งรูม ไดรูม
เอาวันหันสักรอบไหม
สิ ตัดจะได้ตัด จะได้ตัด Revenant หรือว่า
วันหันสักรอบนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา จะวัดจินก่อนนะจริงนะ เดวิเนนโอ้โห เดวิเนนด้วยแฮะ เอานะ เอานะหนึ่งสอง สาม
ทำไมไม่แอบอะ เฮ้ย มันอยู่ในโรงรถ
ลองจะลองวัดจะลองวัดเรเวนแนน
Revenant ก็แอบตู้ก็ได้
แทงใจแทงใจแทง แทงใจแทงใจแทงใจ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามามา
พักกันแบบไหนเนี่ย
ทวินเปล่า
เออเขาเข้าลงเลยนะ มาเร็วรอรับอยู่
ไม่ทันมันดัก จุก
มีทูบไหมน่ะมีทูบไหมน่ะ
มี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 
มันมันมันมาหาเขามันมาหาเขา เฮ้ยแตก
เอ้า
เฮ้ย กดทูบอีกไม่ใช่หรอโอ้พีเวน กูกดทูบอีกมึงก็ลากคามือเลย
มันน่าจะเมาธูปเขาอยู่
ไม่ใช่ดิมิเนน
ไม่ใช่
ไม่ใช่จิน ไม่รู้จินวะจิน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  จินนี่จินนี่ จินจินจิน
จิน
อืม ที่แบบ เดินในที่สว่างเร็วอะ
เออแต่ตอนวางเทียนมันก็วิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตอนที่ อืม ตัดอะไรดี ตัด Revenant
ไม่ใช่เดมอน
ตัด เอ่อ โมลอย
ไม่เขียน
ครับ เออ
อืม
เฟซเธอเอยเฟซเธอไม่ได้เปิดแบบรับแท็กหรอ
ไหนอะ ไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่าเขาส่องหน้าเฟซเธอมันไม่ขึ้นไลน์ครับ
ไม่ถึงเลเวลห้า
มันต้องกดมั้ง
เดี๋ยวไปข้างนอกก่อน
กดแล้ว
โอเค
ไม่ถึงเลเวลห้า เก็บไว้ก่อน
ตอนนี้ค่าสติยังไม่ได้
อ
ยูเรฮันืตู
ม ฮันตู
เดมอน
ฮัน
ฮันโตจะเร็ว
เดมอน
จะเร็วในที่เย็นแต่ไม่ใช่ฮันโต
อืมไม่ใช่
แล้วแบบแล้วตอนเต็งจุกอ่ะมันมันมันเดินเร็วไหมในที่เย็นมันอ่ะ
ไม่ มัน มันอะ มันแบบต้องเดินเร็วอยู่แล้ว เพราะว่ามัน มันเห็นเราไง บัตรลัดมันจะขึ้น
อ๋อ
บัตรลัดมันขึ้น ทีนี้
อืม
คือ
จับบ่อย
ออนไลน์เหรอ
ตีเสียงจับบ่อย
เสียงเท้าที่ได้ยินตอนแรกคือมัน มันช้ากว่าปกติขั้นหนึ่ง
กดรับไม่มี
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นตัวช้าตอนเริ่มนะ ก็จะมีแค่ทวิน ทวินมิมิก นอกนั้นก็คือเดินปกติ จิน จินคือเร็ว เฉดเดินปกติ โอนี้เดินปกติ องเลียเดินปกติ เดมอนเดินปกติ แต่ต้องฟังเสียงเท้าดีๆ เพราะว่ามัน มันช้ากว่าปกติขั้นหนึ่งอะ
ทูบอยู่หน้าล็อกเกอร์เหลือหนึ่งนะไปเอาเลย <coughs> ทูบอยู่หน้าล็อกเกอร์มีหนึ่ง ไอ้อย่าง
เออ
หลอกวะ
อืม
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างตู้เย็นอยู่ข้างตู้เย็นอยู่ข้างตู้เย็น
หมด
เป็นเงาเป็นเงาเฉย
อยากฟังเสียงเท้า
ก็ลองทันเลย จับล็อกเกอร์
มันยังมันยัง
จับจับล็อกเกอร์จับล็อกเกอร์เอาไม่ใช่คนนี่หว่า
มันยังไม่แบบปรากฏให้ให้เกิดเสียงนะ เดี๋ยวเทียน เทียนวางไว้อยู่นี่ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย บล็อกไหม
ไปนะ
ลองบล็อกหน่อยไหม
มันมีหลักฐานเดียวแต่ว่าก็ลองบล็อกดูก็ได้
ลอง
เผื่อมันเผื่อมันกดๆหน่อย
เผื่อมีหลักฐาน เผื่อมีหลักฐานเอออะไร
บล็อกไปไหนวะ
บล็อกเหรอ
ทางเดิน
บล็อกบล็อกไอ้อยู่หลังไมค์
ห้องโถง
เอออยู่ห้องกลาง บล็อกอยู่ห้องกลางเอ้า กระจกหล่น
Show yourself
รูปหล่นอยู่หลังอ่ะ จีเลย วัดควรกลับไป ไนท์แมวเดิมวะ
<laughs> อันนี้วี
I don't
อาร์ เลย วี อาร์ อันชัวร์อยู่
know. Show yourself. Where are you? Show yourself. Show yourself. Talk to me. ไม่น่าตอบ มันไม่หันนะ มันน้อย
บอกไม่ตอบ
เอาแล้ว
แฮ่
แฮ่ ผีหน้าผีหน้าทีวีละเทียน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 
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเข้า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 
เออไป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 
แตก ไม่แตกเว้ย
เฮ้ยกดทันกดปิดทัน
เดินช้าว่ะเดินช้า
ช้าช้า
เฮ้ยรอบนี้ช้าวะ
ไม่ใช่จินไม่ใช่จิน ไม่ใช่จิน
ไฟมันเปิดหมดไหม
ไม่ไม่ไม่
ถ้าจินน่ะมันจะเดินช้าในความมืด
ไอมันเข้าไปในโรงแล้วมันเดินแล้วมันเดินช้าเหมือนเดิม
อือฮึ
จิน ไม่ไม่ใช่จินไม่ใช่จินไม่ใช่จิน
ปิดหน่อยปิดหน่อย
หัวใจจะวาย
ตอนนี้ ตอนนี้ห้องน้ำตอนตอนนี้ห้องแรกตอนนี้มาทางเดินละ
เทียนดับหมดยังเทียนดับหมดไหม
ทางเดินละ
เฮ้ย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 
ไม่ใช่จิน ไม่ใช่ฮันตู
ไปละ
ไม่ใช่ฮันตู
เดี๋ยวตัดออกก่อน
เฉด คิดว่าเฉดโมลอยไม่ใช่โมลอยไม่ใช่ตัดออกเฉดเฉดเฉด
เอ็มเอสตอนทันเท่าไหร่ ไม่เกินห้า
เฉดเฉดเธอเฉด
อืม
ยูเลเหรอตอนนี้เดี๋ยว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 ขอดูยูเลก่อนนะ
ยูเลมันมันจะมันไม่เดินช้าไม่หรอ
ยังไม่เขียนแน่
ใช่เหรอ
ถ้ามีความช้ามาเกี่ยวข้องก็มีอยู่ตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียวคือ Twin Twin มีสองร่างมีเดินช้ากับเดินไว
โอเค ทวิน
แต่ รอรอให้มันเอาอีกรอบหนึ่ง
ทวินเหรอ โอเค
เผื่อมันจะแบบ
ๆถ้าเป็นไรจูนี่สวีทเลย
เอาอีกร่างหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวหันละหันละ
ละ
เดี๋ยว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 เราด้วย เท่าเดิมเท่าเดิม เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม เฉด เฉดเฉดอย่างเงี้ยนะ
แต่ตอนแรกก็ไม่ออกนะที่ว่าเราตอนเราไปท้าทายอ่ะ
อืม
ขี้อายอยู่
ผีอยู่หน้าห้องน้ำผีไปทางเดิน ไปทางเดินไปทางรถ ไปทางรถละ ทางรถละ ไม่ใช่ฮันตูด้วยไม่ไม่ใช่ฮันตูอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน ไปละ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 
อืม อืม
อืม ไม่ใช่ทวิน ไม่ไม่ใช่ทวิน น่าน่าเป็นเฉด
เทียนตรงนี้ไม่ดับด้วยเทียนระหว่างห้องกลางนะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ห้องทีวีไม่ดับด้วย
ฟังไฟด้วย
เราดูหน่อยนะเฉดเฉดนี่แบบอะไรวะเป็นผีขี้อายใช่
ขี้อายบ่ตอนตอนปักรอบแรกก็ไม่ไม่ออก แบบไม่บอกเลยว่าอยู่ตรงไหนฮันกี่ฮัน
ทันทันทัน
ตอนปักรอบแรกไม่บอก
รอบ
เดินไว
รอบนี้ฮัน
เดินไวขึ้นเธอทวิน
เออว่ะ ใช่ใช่ใช่ทวินทวินทวิน
วินบอก
เออ
เพลงเป็นไรจูแล้วบ่
ทวิน
อ้าวผีขี้เลื่อยอยู่ไหนวะเนี่ยกูหาเจอตัวตัวไม่เจอเนี่ย
โอ๊ต
ใช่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 ทวิน แต่เอ้ยไม่ไม่ได้ตังค์เลย อืม อยู่ใต้ดิน
สู้ครับ
บอกเลยนะว่าได้ตังค์กัน
แต่เทียนแต่เทียนก็ไม่ดับนะมันเดินผ่านอะ
แบบ
เทียนยังติดอยู่
แล้วรูปได้เต็มเลยนะโอ้โห ถ้ากูรอดนะแม่งไปเบรกไปเลย
อืมดับละดับเทียนละ
ไปแล้ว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 ออกเร็วเลยทวิน
ไปยัง
โอ้ไม่ได้ตังค์กับเพื่อนเลยอ่ะ
สี่สิบ
ครบยังเควส
หมดแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
วินแล้วนะ
วิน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 ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วทวินไม่เคย นอกใจเลยทวิน
อืม
<laughs> ทีแรกว่าจะตอบ Mimic แหละ กำลังจะกด Mimic เลย
คูณห้าจุดห้าได้แหละ
ได้ตังค์กี่บาทกันนะ
สี่ร้อยสี่สิบ
ดูก่อน
ไอ้ห้าร้อย เอ็กซ์ พี ห้าร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี
ได้แบบหกได้
เจ็ดห้าสามห้าสามแปด
ได้ได้หกสิบสองบาทนะ
ห้าร้อยยี่สิบ
Reflex Investigation Bonus
เลี้ยงเลย เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
โอ้โหเลยเละ
เลี้ยงเลยเนี่ย
อี เอ็กซ์ พี ได้หกร้อยสามสิบ
เลี้ยงป๋าหน่อย ป๋าจนจัดนะตาเลยนะ
หาก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเอาไฟฉายแว่นหนึ่ง โทโมแอดไปอยู่แล้ว ทูบแอดไป แอดไป
ขอ
สอง
ขอเกลือสองอันครับ
อืมโอเค
เออ
ต้องเขียนหนึ่งเพื่อนเทียนสองยาวสอง
ยาสองธูปสอง ธูปสอง
อืม
นี่ เราจะเปลี่ยนด่านกันนะครับ
เอาเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
อาคาริโอ
คูณห้านะ
ต้อม
คูณห้าเลยนะรวยนะ
ต้องคูณห้าก็เล่นด่านเดิมดีกว่า